เพลงนี่ก็คือว่า คือว่าให้
คะนิ่งหญ้าเพราะว่า
นิ่งยา
ผัวให้ไปมีใหม่แล้วเราก็ต้องไปหั้นนะแต่ว่าคะนิ่งหญ้าเพิ่นดีนำทุกอย่างหั้นนะ
เดี๋ยวสะบัว
แม่นบ่ตีไผเนาะคันว่าคือปู่ย่าดีเฮาบัดผัวบัดร้ายเนาะ
โดย
เฮาผัดอยู่บ่ได้
เฮาก็คะนิ่งนำเพิ่นแม่น
หั้นนะหญ้าก็ดีแท้แต่เฮาอยู่บ่ได้หั้นนะ
ผัวไปมีใหม่เนาะ
โดย
แม่น
เฮาผัด
บ่นอนร้อนบ่กินเย็น
คำว่าเพิ่นว่าให้อยู่ให้ทนนั่นแหละหญ้าเนาะก็คือไปอย่างหนึ่งเนาะแต่เฮาก็ทนบ่ได้หั้นนะเพราะเพิ่น
แม่นแหละ
ผัวไปมีใหม่เนาะเฮาสิอยู่นำไผอยู่นำยาบัดบ่คือผัวเนาะ
บ่มีไผทนได้ดอก
แม่น
ก็
แม่น
หญ้าบ่คือผัวเฮาก็บ่ได้นอนนำหญ้านะ
เพลงเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับ สาวบัวมื้อนี้กะมาหาทางเอื้อยรัชมีเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะ มาตามหานักร้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลายเครียดมื้อนี้กะ รุ่นก่อนกะสาวบัวก็เคยมาสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ร้องเพลงนี่เสียงดีดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเสียงเย็นจะจ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็เดี๋ยว เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปทักทายสบายดีกับทางเอื้อยเพิ่นก่อนเพราะว่าสาวบัวก็บ่ได้มาแต่หล่นเลยเนาะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะคลายเครียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอากลับมากันสามคนคือเก่าสบายดีสบายดีสาวบุญตาสบายดี แมนมาฮอด
นี่ก็บรรยากาศลมพี่น้องเลยเนาะ
แมน
สบายดีเอ้ยบุญตา
คุณทางสามมือเพิ่นกะ
เอ้ยสบายดี
ใส่หมวกใส่หยังเลยสบายดีสบายดี มื้อนี้ก็มาตามหานักร้อง
มานะห้อง
ข่อยก็บ่ฮู้ข่อยก็หากะมา
แมนแมน คุณ
หลายผู้หลายคนสิคุ้นเคยกันเนาะเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ
แมนแมนคุณเคย
ไปเข้าไปหาเอื้อยเพิ่นอ่านน้องมือกินขนม
คุณอ๋อคุณเข่า
นี่ข้าวต้มเพิ่นบ่กินดอก
ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้ปั้นนี่เนาะ
ไปเข้าไปหาเพิ่นก่อน
เต็มพื้นเถียงเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
ว่าเขาเราก็หลายแต่ว่าเฮ็ดเป็นพ่อแม่บ่ได้จังไดเนาะ
แบบเกี่ยวเอาบ่ตัดเอาบ่น้อยสาวตา
เดี๋ยวพุ่นน่ะสบายดีล่ะว่าสุขุสุคนเด้อใช่น่ะ
สบายดีน้องละ
เฮ็ดได้สบายดีค่ะ
เพิ่นอาย
ไปหาแม่เพิ่นเพิ่นอายว่าซั่น
คุณ
เด็กน้อยเนาะ
นี่ก็บ่อนเป็นเพื่อนครัวเพิ่นได้อไอ้สาวบุญตาเบิ่งนี่
ก็
เพื่อนครัวเพิ่น
แม่นถ้าว่าเฮ็ดใกล้เด้เพราะว่าจูพื้นจูไผเนาะ
พอได้แล้วพอได้แล้วบ้านข้าวหลาม
แม่นจ้ะบ่ โอ้บ่อนข้าวหลาม
แม่นเพราะว่าเข้าอยู่พื้นเนาะอยู่พื้นตารางก็ ย่านนั้นไผตกลงไปแล้วก็ไหม้เบิดแล้วแหล้วเนาะ สบายดีเด้อเอื้อย สบายดี โดย
โอ้ยสบายดีเอ้ย เนาะ ขอกขอกไก่เพิ่นก็
พวกไก่มันมีไก่ก็
บ่มีไก่บ่
มีไก่จะบ่
มีคือการหักมาหลาย
อืม
หาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ เป็นจะได้เกี่ยวแล้วแล้วบ่เขาน่ะ
แล้ว
แบบ
ยังแต่มัดบ่เลย
ใช้มือเกี่ยวบ่
ยังแต่หมัดใส่มือ
บ่ได้ใช้เครื่องตัดเนาะ
บ่
กองจุนพูนอยู่เขาเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ถ้าใส่เครื่องตัดแล้วมันสิปั่นยากนะ
ปั่นยากบ่
ปั่นยากมันก็เปลืองน้ำมันอีก
ปั่นเองบ่
ปั่นเองเพราะว่ารถปั่นของอ้ายมาปั่น้
โอ คือพ่อเพิ่นจะกองไว้สิหลายๆเนาะเอา
แม่น
ยังบ่มีเวลามาปั่น
คือเว้าง่ายๆก็คือเอาลานหมู่ก่อนจังมาหน้าเจ้าของ
นี่ก็คือย่านฝนตกแล้วนี่เนาะ
เพราะว่ามัน น้องเคยข้อยสิไปปั่นนำคนหนึ่งหั้นนะ
โอ
แล้วบัดนี้
้
อ้ายข้อยก็เพิ่นมาเสียภาษีอยู่บ้านเพิ่นก็มาจอดไว้อยู่เฮือนนี่แหละรถหาก็ได้
อืม
ก็เลยบ่มีอันนะโอ้ยหมู่เด้อซะเฮาต้องเอาใจหมู่หั้นนะว่าซั่นซะ
แม่นๆทางเอื้อยเพิ่นแดดบ่
แม่นแม่น
เอาใจลูกค้าบ่
พอดีเนาะมันหนาวเนาะ
โดย
ลมพัดลมเนาะ
เพราะว่าลมเด้หนาว
อันนี้กับพ่อเอื้อยครั้งแรกได้นี่มาครั้งแรกเนาะทางเฮาเนาะ
ถ้าก็อยากถามว่าชื่อ
สาวบัวเคยมาอยู่บ่
เคยมาเทื่อนึงเนาะ
โอ
เทื่อนึงหรื
้
โดย
อว่าสองเทื่อบ่
เทื่อหนึ่งจะมาเทื่อหนึ่งเนาะ
ลืมเลย เทื่อนึงเนาะ
บ่ละจำสาวบัวได้อีกบ่
โดยโดย
ไม
เฮาก็เป่ลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะว่าเฮาก็แบบ
โดย
คือว่าเห็นเล็กๆน้อยๆหลายแท้เอ้ยถึงบ่เอิ้นมาเอาข้าวต้มขนมเลยเนาะ
ลูกกับหลานน่ะนะ
แม่นอ้าว
อ่ะเอาขนมให้เอื้อยเพิ่นก่อน
ตาเอาไปเพิ่น แม่นเอาไปเพิ่นนะลูก
เอื้อยข้าวต้มขนมพุ่นแหละทางพระอาจารย์เพิ่นซื้อมาตั้งแต่โดนแล้วเนาะทางเฮาก็จัดไว้
แม่น
แม่น
เห็นลูกเอื้อยนี่หลายคนจักคนก็
จ้ะ ห้าคนผู้ใด
ห้าคน
บัดนี้ก็เฮือน
แต่ว่ายังน้อย
นั่นแหละพอดีกินข้าวต้ม
อืม
พอดีผู้ใหญ่ก็เพิ่น
ขนมว่าซั่นเนาะเอา
เอาคนมาเอาเด้อลูกตา
โดย
ขอบใจ
โดย
ของตอนของฝากเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มาหามาตามเสียงเพลงมื้อนี้
แม่นกับพ่อบรรยากาศจังบ่เครียดเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมานะเอ้ย
มาหานักร้อง แม่น
โดย
คลายเครียดเราได้กะ
ทั้งเอ้ยเพิ่นนี่ได้ดังได้เพลงใหม่แล้วบ่ปีนี้
ก็ได้ใหม่ก็คือบ่ใหม่หั้นแหละเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาไปซ่อมใหม่หั้นนะว่าซั่นซะ
เป็นแนวใด
อืม
เพราะว่าเฮาก็ตกแรงมาก็ยังอยู่ในสวนมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
บ่
บ่ค่อยมีเวลา
ตกแรงแล้วเจ้าแต่งเพลงในสวนมันเด้อ
สวนมันนี่
แม่น เจ้า เอาเพิ่นรู้จักแต่งเด้
หาเพลง
จะกินดูดำนาแล้วก็ไปเสียหญ้ามัน เอาเวลาใดมีเวลาเสียหญ้ามันไปเฮ็ดหญ้านะให้หน้าขึ้นไปถอนหญ้าอีกนะค่อยแล้วก็บ่มีเวลาหั้นนะ
อืม บ่มีเวลาเฮ็ดต่อเนื่อง
มีหลาย
ถ้าต้องมา
เลยเนาะ
บ่มีเลย
นั่งบ่น่ะนั่งคิดนั่งเว้าบ่
นั่งคิดนั่งเว้าอยู่โอ้เวลาเฮาคือบ่มีเนาะบางเทื่อ
โอ้
เวลาพักผ่อนค่อยน้อยเท่าใดว่าอีหลีใด
เอาเอิ้นลูกว่าเอาขนมนั่นแหละ
เขาบ่มาแล้วเขาจะ
อย่าเพิ่นบ่
บ่กล้าเนาะเพิ่นอายเนาะ
เบิ่งซื่อตอนนี้เขาจะเบิ่งซื่อ
อายบ่
เดี๋ยวจะเอาให้เนาะ
โดย
เห็นสบายดีเพิ่นก็ยังเขินนะ
อ่ะทั้งเอื้อยกะสิ มีเพลงหยังแบบลอง
ใหม่ๆเนาะ
แม่น
ใหม่คือบ่ใหม่โตเจ้าว่าล่าสุดนั่นแหละเด้อ
ลองสู่เฮาฟัง
โอ้ยลมแฮง
อ้
เนาะ
เลยเนาะ
า
แม่นก็คุงเอาง่าคุงสิบ่ฮักบ่เอ้ย
บ่ฮักดอกเฮ้ย
อันนี้จะเอาเพลงหรือว่าเอาหมอลำหั้นนะข้อยยังบ่รู้
โอ้เอายังกระจัดมาโลดเลยเนาะ
แม่น
มีหมอลำอีกเฮ้ย
นี่
ข่อยอยากฟังนะเพิ่นมื้อนี้ข่อยสิขอหมอนนอนแน่นอนฟังหมอลำ
จังไดกะ บ่แล้วขอยยันว่าเจ้าอดใจบ่ได้แล้วก็ค้อนเกี่ยวแล้ว
ข่อยสิเต้นนะโอ้เหม็นความเนาะแดนเซอร์ก็มาบ่ถามจ้า
แม่นมาเบิดสามพี่น้องเอ้ย
เอาลำก่อนเนาะ
โดยโดย
แม่น ลำยังเอ่ยชื่อว่าลำชื่อว่าลำยังใด
สื่อว่าลำ หักเขาหลาย
หือ
สิตายยันความหักหั้นนะ
โอ้
โอ
ยมาถือข่อยกับสาบัวแท้นี่
้
ฮักเขาหลายเนาะ
บ่ บ่สาบัวสาบัวจักบ่
สาวเอาสาวบุญตาด้วยค่ะ
แต่ว่าหักเขาหลายตายยันความหักแต่เขาบ่สนใจเฮาเนาะ
ยังว่าพังมันก่อนเขายังบ่เข้าใจ
อืมแม่น
แม่นแม่น
ก็เลย
แม่นแม่น
โอ้เฮานั้นได้แต่มาเขาเว้า
เฮามัก มักเข้าข้างเดียวเว้าแล้วกันเนาะ
อ่ะ บ่ซักษาเสียเวลาหน่อยเนาะให้เพิ่นห้องก็เลยพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
นักห้องกำลังสิขึ้นเวที
ดนเลยบ่เนาะเฮาบ่ได้ลำก็ได้
โดยโดย
ก็ข้างๆคาว
และพี่น้องเอ๋ย มักเขาหลายจนใจจ่อมองหาเขาบ่เห็นสนโอ้ยเด้ หนู
ซึมๆเลยพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
ข่อยบักนอนแตกแท้
โอ้ยเด้น้อบัดความหักเขาแล่นกลุ่มมาสุมใส่ดอกวังสุม ไผบ่มาซอยแกมันอยู่ในสวงใจ เหตุจังใดใจมันหักเพิ่นบ่แนมดอกพอลี
สบัวเศร้าเลย
เพิ่นดอกหันนอนี้นาสาวนางนิ่มเพิ่นหันข้างโอ้ยเด้ หนู โอ้ยเด้หนอหักกะดักหักกะโดดใจชั่วใส่แต่สายเพียง หรือว่าทั้งไฟอายหลังเกียรติว่านางจน หนทางมีโอ้ยหลายเส้นให้เลือกไปบ่เคยมุม คิดแต่นำน้ออ่อนอายใส่เอ้ยนิ่มน้องนี่นิ่มน้องนี่ เด้น้อง โอ้ยเด้น้องอย่าหันข้างใส่น้องใจน้องสิขาดตาย ย้อนว่าฮักอายนี้มันเปรียบเหมือนบ่เป็นพัน นอนกลางคืนนอบ่พอหลับคิดใส่ใส่ดอกอวนเจ้า ข้านิ่งนำเต้วนอาย ให้ขึ้นมาเนมน้องเน่เนมน้องเน่ เด้น้อง โอ้ยเด้น้องลืออยู่ทั้งภายเนินโอ้ยมีแล้วเน่บ่น้อ โอ้ ยละนะ
จบบ่เอ้ย
จบบริบูรณ์โอ
สวดสวด้ อ้าโธ่ซึมเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แม่น
บ่ข้อยนั่น
น้ำตาไหลเมื่อกี้นี่นะอ้าเอ้ย
เสียงเอื้อยคือดีแท้
เจ้าก็เสียงดี
แม่น
แล้วก็ทำเศร้าอีกอะเด้น่ะ
แม่นได้เบิ
เนาะ
อืม
ดเนาะ
ว้าพี่น้อง
ครั้งแรกสาวเหมยที่ได้เห็นแบบว่าทั้งห้องแบบว่า
ต่อเลยบ่ ต่อก่อนที่สองเลยบ่
ต่อหมอลำเลยมานักห้องบ่บัด
เฮ้ยเนื้อห้อง
อีกกี่นี่
หมอลำ
ก็สิร้องเพลงเอื้อยอินแต่งให้ฟัง
โอ้ โอ
โอ
สั้นๆหั้นนะ
้ข้ออนุญาตเจ้าของเพลงเพิ่นก็ได้เนาะ
ขออนุญาตอันเจ้าของเพลงเพิ่นสิรำเพลงเอื้อยอินแต่งหั้น
แม่น
เป็นแต่งเนาะ
นะ
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ทางเฮาก็อนุรักษ์ไว้
อยากเอาอนุรักษ์
แม่น
แม่น
ไว้เพราะว่าข้อยก็มักเพลงอันนี้หั้นนะ
แม่ เพลงหยังเอ่ย
ที่เราร้องไว้อะ
อืม
ฮะ
แม่น
เอาเพื่อขึ้นเวทีเลยโอ้ลาย
ขึ้นเวทีเนาะ
เนาะ
สองก่อนต่อเนื่องเลย
อยู่มาดีๆสามีมาบอกเลิกยา คือเว้าเป็นตาสังแท้ละสิทิมสิปากกันแท้บ่อาย ไอ้เว้าเข้าหลัง คือจังหักหอดมือตาย บัดนี้สิทิมง่ายๆมันผีตัวใดสิงใจเจ้าน้อง อายลืมสัมพันธ์ ข้าวเฮาหักกันไม่มา ความดีที่อายสร้างไว้ อายบ่เสียดายเสินบ่ อายเคยเลี้ยงดู เจ้าบ่อยู่ไผสิเลี้ยงต่อ คันสิปาอีหลีน้องขอเฮ็ดตามสัญญาแล้วอายจึงไป คันเจ้าสิหนีก็เฮ็ดให้สมศักดิ์ศรีแน่ทอน คันสิปาผู้อายก่อนอายจึงจากจรไปหาคนใหม่ คนอายหามา ให้หาเอาคนที่ดีสำอาย พอได้เบิ่งแยงแก้ไข ยามคืนหอดอายสิกอดเข้าเทน อยู่มาหลายปี สามีมาบอกเลิกยา สงสัยมีทางดีกว่า จึงยังหาคนอื่นมาแทน น้องเว้าความจริง จากใจหญิงหักอายสุดแสน ถ้าอายสิปะวางแขน ซอยแต่งผัวใหม่ ให้แน่เด้อ อาย
โอ้ชวดชวด
สวดๆพี่น้อง เอ้ย
คือว่าเสียงดี
เพลงหยังก็ได้เจ้าเนาะ
เสียงดีคือเข้า
เพราะว่าคันว่าเฮาเกี่ยวข้าวนำเพิ่นนี่คือสิบ่เมื่อยเนาะ
แม่นเพิ่นร้องให้ฟังเด้
แล้วห้องเพลงฟังแม่น คือเจ้าก็ห้องอยู่บ่เอ่ยนำทุ่งไร่ทุ่งนากะ
ก็ห้องใดผัวก็จะว่า มาหอนรู้
ฮ้อนจังไดเสียงดี
ม่วนจังแม่น
เวลาค่อยคืออยากลองก็ลองไปมาตัวนี้บ่เมื่อยว่ามันหอนบ่
ว่าง่ายๆเกี่ยวข้าวเนาะ
คือจ้างว่าได้บัดนี้
เออหยอก
ผัวก็เยาะเย้ยกันตลอดดอก
โอ
อันหนึ่งมาแล้วมันเทื่อเรา
้
มาก็คิดอยากฮ้อนก็
เมื่อยเด้
แม่
ฮ้อนมาอันบ่เมื่อยได้ล่ะเขาว่า นี่ก็คิดกระจายหอนเนาะว่ะ
อ๋อเพิ่นว่าเจ้าก็หัวแล้วบัดนี้เนาะ
เกี่ยวข้าวเมื่อยไปห้องเพลง
หัวแล้วก็เลย
บ่ได้เครียดแล้วนะเพิ่นว่าก็ฮู้อยู่เด้ว่าเสียงเมียหันดีอยู่
แม่น แม่น
แต่ก็เว้าแซวกันหยอกกันเนาะ
แม่น
ผู้ดำนาก็จะพาปบเด้อเพิ่นหยอกกันน้องเกลือกันเกี่ยวข้าวจะพาปบเด้อมามันฮ้อนว่ามาเป็นหยังแล้วมันฮ้อนว่ะ
อ่า
คือจังฮ้อนแล้วมันฮ้อนเพิ่นว่า
ลำหน้าจะค้นน่ะปีนี้นะ
ก็3-4คนนำ
หมอลำ
โอ
มา
เรื่องก็เป็นได้เนาะหันดิอยากคอยอยากฟังอยู่ลำเรื่องเลย
้ เป็นเด้
นี่ค่อยสิลำเรื่องตัวนี้ให้ฟัง
พังต่อเลยบ่จ๊ะ
อ่ะโอเคสัง
หญ้าใจดีผัวใจหายนี่เด้อ
โอ้อะจัก
นั่นแหละเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเพิ่
ก่อนอีก
เพลงยาใจดีผัว
นฟัง
ก่อนหนึง
ใจให้
เนาะ
สามโกนซ้อนเลย
แม่นแม่น
เดี๋ยวมื้อหน้ามีรางวัลมาให้อีก
แม่น
อันนี้แหละพี่เอ้ยพี่
เสาร์
ยามไม่ไกลจากน้องอย่าลืมข้าวดอกทั้งหลัง นางสินอคงโล พี่อยู่เมืองว่าง พี่เอ อันนี้น้องนี่น้องข้านิ่งอายไว้ทั้งไก่ได้ไก่หางพี่เอ๋ย โอ้ยได้หนอย่านเห็นไม่มากหนาโอ้ยลืมน้องผู้อยู่หลัง อันไอ้ไปพายพุ่นอย่าลืมว่าดอกมีนาง นางสิรอโอ้ยคอยสายเอ้ยอยู่เฮือนดอกของเจ้า ย้ำไม่ไปไก่น้องกะนิ่งน้ำน้องนี่แน่ น้องนี่แน่ พี่เอ๋ย โอ้ยได้หนออย่าเห็นไม่มากหนาอย่าเห็นไม่มากหนา ข้านิ่งน้อง ผู้อยู่คอย โอ้ยเด้ออาย ให้ห่วงนางไว้เด้อน้องเอ้ย อันนี้แหละเมียยาเอ๋ย ได้ยินเพียงข้าวอายน้ำตาลังลิ้นตกดี หนู
ในสาม จื้อแล้วข่อย
ว่ายไปมีสอนไปมีสอนผู้ไม่แทนนี่นางเร็ว เฮ็ดจังได้เด้ทั้งคอยพอวานเสียงเว้ากับยามีแต่ทนอดคอยกันฟังเสียงยาดอกเพิ่นโอย นางนี่ทนดอกบ่ได้นางนี่ทนดอกบ่ได้น้ำตาลังดอกไหลลง ฮอดยามนอนฟ้าพอหลับ มาพอหลับกอมแต่หมอนน้ำตาย้อย กะนิ่งนำเตวันอายผัวนางเอ้ยสังเป็นต่างอายคอยเอ้ย โอ้ยดีเนาะตอนให้ไปจากน้องพานางน้องดอกสั่งความพี่เอ้ย อายสั่งลืมน้องแล้วอยู่คอยพี่อยู่ถึงเมือง พระมารดาของสายเพิ่นใจดีบ่มี เฮย ยามพระนางหูข้าวลายเพิ่นกะปลอบใจตุนรู้ตนผู้เป็นยาพระนางลายเสียงไก่อะไร
สาวบุญตาให้เลย ซึมในสาวบัว เนาะ
เจอ เว้าคำใดเพียงข้าวลายทนอยู่ลูกเลยแต่สาวนางบ่มีทนเสียงไก่ดอกไหลเอ้ย สาธุเด้อ
เย็นจ้อย
พอแต่มาโนถึงนี่สาวนางเอ้ยสิไก่ห่างเออ
ซึมเลยเนาะ
โอ้ยได้หนอคอยบุญอยู่แก่เจ้าคอยบุญอยู่แก่เจ้าให้สูงขึ้นอย่าต่ำลง นางบ่ได้เขียดแค้นที่ไก่ห่างย้อนความจนสามีไปมีแทนเสียงไก่อะไรเจ้า ข้านิ่งนำเตวันเจ้า ข้านิ่งนำผู้เป็นยาโอ้ยเด โน โอ้ยเดโนสิขอลาโนมอมเจ้า โอ้ยไปแล้ว สี่ห้างเมืองโอ้ยเด้นอเอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอเออละนะ
จบเอ้ย
อืมจบสวดๆอีกจาก
ชมเชยให้เอ้ยเพิ่นว่าเอ้ยน้องให้อีดีเด้
เทื่อ
ซึมจะบัวน้ำตาไหลน้ำเพิ่นอีดีพี่น้องเนาะ
เสียงดีเด้เจ้าก็
เพลงนี่ก็คือว่า คือว่าให้เอื้อย
คันนี้หญ้าเพราะว่า
นิ่งยา
ผัวไปมีใหม่แล้วเราก็ต้องไปนะแต่ว่าคันนี้หญ้าเป็นดีนำทุกอย่างนะ
อืม
นั่นเด้ชาวบัว
แม่นบ่ตีไผเนาะคันว่าคือปู่ย่าดีเฮาบัดผัวบัดร้ายเนาะ
โดย
เฮาผัดอยู่บ่ได้
เฮาก็ไปนำเพิ่นแม่น
นะหญ้าก็ดีแท้แต่เฮาอยู่บ่ได้นะ
ผัวไปมีใหม่เนาะ
โดย
เนาะ
แม่นบ่นอนร้อนบ่กินเย็น
เฮาผัด ก็ว่าเพิ่นว่าให้อยู่ให้ทนนั่นแหละหญ้าเนาะก็คิดไป
โดย
แม่น
อย่างหนึ่งเนาะแต่เฮาก็ทนบ่ได้นะเพราะเพิ่น
อืม
ผัวไปมีใหม่เนาะเฮาสิอยู่นำไผอยู่นำยาบัดบ่คือผัวเนาะ
บ่มีไผทนได้ดอก
แม่น
ก็
แม่น
หญ้าบ่คือผัวเฮาก็บ่ได้นอนนำหญ้านะ
เพลงเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
แม่น
หญ้าแพงเฮาหักหญ้าก็แบบนึงหักผัว
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก็แบบนึงหันนะก็ว่าซั่นแหละอยู่ไปมันก็บ่มีความสุขก็เลย
โดย
คอยว่าคันเฮาเอาไปจับไปฟังดูๆนี่คอยจะให้นำหลายๆเทื่ออันนี้เอ้ย
ต้องจากกัน
แม่น
บ่สิเก็บไว้ฟังนะข้อยก็
อีหลี
เพราะว่าเสียง
แม่น
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องไปเลยเนาะ
เอื้อยเพิ่นเสียงดี
แม่นเสียงก็ดี
แม่น
แม่น
หญ้าก็ให้ทนมีแต่ข่าวร้ายข่าวร้ายเลยแหละเนาะแต่ว่า
เสียงเย็นจ้อยๆ
เสียงก็เย็นจ้อยๆ
อืม
คล้ายๆว่าตอนนี้กำลังสิแจ้งเฮาเบิ่งหมอลำเรื่องหั้นนะเนาะ
แม่น
แม่นบ่เอ้ย
มันค่อยไปนั่งเบิ่งเรื่องตัวจริงเขาก็ให้กันได้เรื่องนี้นะ
เอาให้
อืม
ผู้ใดฟังก็ต้องให้
แม่นแม่น
อืม
นี่ชาวบุญตาก็ซึม
ชิมมาแล้ว
เนาะ
เอ้ยเอ้ยขอมาขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
แม่นสิได้มา
แม่น
ก็คือแม่ก็คือทางเอื้อยนี่มีเฮือนมีซานของตัวเองนะบ่หรือว่าอยู่นำพ่อนำ
ฮ้องเพลงให้ฟัง
บ่ได้มีใดข้อยก็อยู่นำพ่อนำแม่ใด
แม่บ่
โอ้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่เอ่ย
อืม
ก็อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นำกับเอื้อยกับน้องกับน้องหล่าข่อยคุมื้อนี้
ยังอยู่นำกันจักคนเดี๋ยวนี้ค่ะ
เลี้ยงกันนะ
โดย
น้องหล่าในครอบครัวกับน้องหล่ากับผัวมันกับข่อยผัวข่อยลูกข่อย
อื
อยู่สองพี่น้องนี่
ม
มีน้อง
ก็คือตกแรงให้เมื่อนอนบ้านผู้บ่เมื่อนอนอยู่เรือน
ก็แล้วแต่ว่าข่อยสินอนอยู่นาบ่หรือว่าบ้านข่อยส่วนมากข่อยก็สิปลูกบักม่วงบักแตงแหน่เฮ็ดมันแหน่มันค่อยมีเวลาเมื่อนอนบ้าน
โอ
เพิ่นก็สิกด้มันเพิ่นอีกเด้นี่
เขาก็ลูกหลายอีกอย่างเขาก็ลูกหลายเฮาหาเลี้ยงลูกเขายังบ่กุ้มนะเขาสิว่าแล้วกัน
ก็ได้นอนอยู่นี่แหล้วเนาะตลอดเนาะ อื
อุ้มบ่
บ่กุ้มใด
ม
เขาจะเก่งลูกเรียนก็ยังบ่กุ้มอีตัวเรียนมแล้วก็ใช้เงินหลายพร้อม
โดย
แม่นแม่น
ค่ารถก็ 150,000นะ
โดย
ก็บ่มีเวลา
เจ้านี่เฮียนจักคนล่ะลูกเจ้าน่ะเอ้ย
เรียนคนนึงเรียนอยู่ห้องมแล้วก็สองคน
อ๋อ
เรียนไปแล้วนี่ลูกข่อยนี่ผู้หนึงอยู่ป.2ผู้หนึงป.1นี่ผู้เสื้อสีเหลืองอยู่ม
น่ะพี่น้องลูกเพิ่นก็เป็นตาแพงเนาะ
ค่ารถก็ 150,000แล้วก็ค่า
ไกลๆแน่เนาะ
อืม
กินก็เดือนละแสนอยู่แล้วทีละแสนว่าซั่นซะ
โดย
ข่อยจึงว่าเดือนหนึ่งก็เป็น400,000
แต่ว่าเฮานี่ยังดีที่มีข้าวมีน้ำได้กิน
แม่นแม่น
มีข้าวมีน้ำกินแต่เขาก็
เนาะเอ้ย
คือว่าเด้เนาะก็
ผัดยังให้เขาเฮียนให้เฮ็ดได้แหละ
หาเพิ่
เจ้าบ่คิดอยาก
ชีวิต
มตลอดนะเว้าแล้วก็
เป็นหมอลำนักร้องบ่เอ้ย
ก็คิดคือกันแหละเนาะ แต่ตะกี้ข้อยก็คิดอยู่ว่าข้อยจะเป็นบ่หรือบ่เป็น
เจ้าคือบ่ไปเสนอเนาะ
คือบ่เป็นแม่บ่เรื่องว่ะเอ้ยตุกมันอยู่ขึ้นนั่นบุญสิบ่ไหลเป็นแล้วลำลูกข่อยก็ยังน้อยเดี๋ยวจะบรรยากาศมันเย็นบัดนี้ข้อยก็ต้นลูกบ่ไปซะ
หมอลำลูกไห้แฮงนักแล้วเนาะ
เอาเป็นคน
ถึงอาจจะเป็นลำเพิ่นๆบอกลูกทั้งนี้บ่เอาเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้อย่างนี้แล้วข่อย
แม่นอยู่เนาะ
แล้วอีกแล้วเนาะ
ก็เลยว่าให้ลูก
ลูกใหญ่ก่อน
ใหญ่จะมีวาสนาเฮาก็บ่ได้เป็นนางเอกก็ไปเป็นแม่นางเอกไปเป็นแม่พระเอกสิเอานะชีวิตเฮานะ
40 กว่านี่เสียงก็ยังใช้ได้อยู่ โดย
ใบตองกะ
เอ้ยว่าง่ายๆทั้งเอื้อยเพิ่นนี่ก็มักในการร้องเพลงของแบบ
มาก
ลำเนาะอีหยังเนาะว่าง่ายๆมักใน
ลำ
บ่มีแต่สามเพลงนี่หลายๆเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นแหละพี่น้องก็สิให้เพิ่นฮ้องฟังอีกเนาะ
ฝ่ายนี้
ข่อยตัวใดข่อยมักหรือว่าข่อยอันนั้นข่อยสิก็
มื้อนี้ก็
เขาลองข่อยฟังก่อน2-3เทื่อแล้วข่อยก็เป็นแล้ว
เออเป็นหนังสืออยู่บ่จะเรียนอยู่บ่
อืม
เป็น
โอ้เฉพาะจังว่า รู้จักไวหั่นนะจื้อไวเนาะ
คือว่าได้ทั้ง ในใจของเอื้อยเพิ่นก็มักทางนี้อยู่แล้วเด้
ทางหนังห้องเนาะหมอลำ
แม่น ทางเอื้อยเพิ่นก็
ในด้านนี้ว่าซั่นซะ
แต่ข่อยจะบ่มักลำผู้ไทยเท่านั้น
แม่น โอ
บ่มักบ่
้
อ๋อ
ลำผู้ไทยหรือยัง
คือสิคือเด้อลำผู้ไทยนี่เนาะเป็นพี่เด้อเป็นหยังเนาะคือสิ
ข่อยบ่มักลำสีใด
เออเราบ่มัก
ข่อยบ่มักเด้
ไทย มักหมอลำเรื่อง
แต่ขนาดสักเขาลำแท้ๆก็ยังบ่พังเลย
โอ้ว่าง่ายๆบ่มักก็คือ
ข่อยบ่มัก
บ่มัก
บ่มักเนาะ
เนื้อข่อยบ่มักคือข่อยบ่มัก
สิ่งที่เราบ่มักคือบ่อยากแตะต้องแล้วก็บ่อยากฟังอีกเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้
นั่นแหละเอ้ย
เขาว่าลำผู้ไทยม่วนว่าม่วนก็อย่าแต่ก็ฟังกันเป็นอยู่แต่ว่าข่อยบ่ฟัง
โดย
อืม
ข่อยลองเอามาลำแล้วข่อยก็บ่มักหั้นน่ะ
บ่มักก็แบบคือเฮาร้องเพลงเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ ของรางวัล จากพระอาจารย์เพิ่นพุ่นแหละ
ใจ
ที่พ่อเพิ่นฟังมื้อนี้เนาะ
ข่อยบ่มักก็ว่า
เลย
ข่อยบ่มักหมอลำ
มีแฟบมีสบกสบู่แป้งนัวหั่นได้ใส่หลายมื้ออยู่
อืม ไล่ยังชูลูกชูเต้ากินจ้ะ รอบเที่ยงนะ
ป้ายังได้อยู่ดอกป้า
ปลามาแต่ไสเดียว
แน่นอนวะ
จะคำบ่ได้ของกินก็เอาเงินให้ลูกแล้วมาซื้อของกินไปสิ
แน่นอน
เออ
อืม
ที่บ้านมากิน
แต่ไกลเติบอยู่ได้เนาะเอ้ยเนาะทางมานี่ไกลเติบอยู่เด้
ไกล
แม่น
แม่น
ขับข่อยย่างเมื่อซื้อของกินก็ลัดเมื่อนี่
แต่ว่าไกล
โอ้เจ้าลัดบ่
ลัด
โอ้ทางลัดเนาะ
อันนั้นทางรถเด้ทางรถก็โค้งเนาะ
ไปใกล้กว่า
เลย
เพิ่นละมีทางหลอกทางลัดทางหยังแหมเพิ่นจักเบิดเนาะถิ่นเพิ่น
อืม
กูมัดเข่าผู้ย่างหันย่างนี่แท้น่ะ
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยก็ได้ให้พี่น้องได้รับได้ไปเบิ่งได้ส้มน้ำกันแล้วเนาะ
เอาก็
แม่น
คือเอ้ยเพิ่นมื้อนี้ก็
แม่น คลายเครียดเว้าแล้วกันเนาะ
ทางคลายเครียดทางเฮาก็ดีใจได้มาเห็นึเอ้ยเพิ่นก็โอ้
ซ มๆแน่
หลังจากที่ว่าบางคนเนาะ
เสียงเพิ่นนี่บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ
แม่นก็คือบางคน
แม่น
เย็นจ้อยๆเอ้ย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นน่ะเนาะเมื่อยๆมาฟังเพลงเอื้อยเพิ่นก็มีกำลังใจชื่นใจเนาะบางคนก็
โดย ถ้าสาว่ามีงานขึ้นเฮือนขึ้นหยังน่ะก็ติดต่อเพิ่นไปห้องเพลงได้เพิ่นยังบ่ได้บ่อ๋อ
ก็ได้อยู่
เนาะ
ได้เนาะ โอ้เสียดายเด้ปีกายนี่เนาะสามมื้อเนาะเฮือนเฮาเนาะ
เอาไปลำไปหยัง บ่เป็นหยังลูกชายเจ้าก็ใหญ่แล้ว
มาเอาเอื้อยเพิ่นค่าตัวเท่าไหร่เด้เนาะ
ถ้าว่า แม่นเอาไป งานดองลูกชายเจ้าจักหน่อย
คนกันเองบ่เอื้อยกันเองเนาะ
กันเองนี่แล้ว
โอ้กันเองเออโดยดีใจนะเอื้อยเด้อข้าวน้ำก็เริ่มสิแล้วแหละทั้งในเพิ่นแต่งตัวก็แฮงสิงามกว่านี้
แม่น
อันนี้ยังมุ่งหน้ามุ่งตาใส่เขาอยู่เนาะ
แม่น
บ่มีเวลา
คนที่ทั้งเอื้อยคนแล้วเนาะ
มุงตอนเช้ามาประจักงัวประจักยังเลยคำหาลูกเขาเงียให้ยากกว่านี้ได้
อ๋อ โดย
โดย
เพราะว่าข่อยก็คันสิว่าแล้วน้องสาวลาข่อยก็ แล่นมาเตือไปส่งน้ำมันให้รถหัวรถปั่น
อื ม
แล้ว แล่นน้ำมาเกี่ยวข้าว9 โมงน้องสาวคนมาเกี่ยวข้าวมื้อก็10 โมงกันนะ
โดย
โอ้
โดย
เฮาก็บ่จักงัวจนได้
เวียกเนาะเวียกไปเวียกลาวว่าซั่นซะ
ดึงงัวเข้าไปกินน้ำจนได้โอ้ยจักอิหยังเป็นอิหยังนะข่อยก็ได้
หลายอย่างบ่แล้วก็
ตอนนี้ข้าวเพิ่นก็ยังขนบ่ได้เบิดเนาะ
ก็สิแล้วแล้วบ่เอื้อยอันนี้ฮะ
ยังจะให้เอื้อยบ่
ยังสาม
แบบใช้รถคนบ่ใช้รถคน
อืม
รถพอดีรถน้องชายมา
โอ้คันหาบนะ บ่ได้
รถน้องชายคำรถน้องชายมากะจ้างรถน้องชายลูกของน้องสาวพ่อไปสิเพราะว่ารถของข่อยเองมันสิไปนำหัวปั่นตลอด
ลมแฮง อื
โดยโดย
ม
และคันหนึ่งมันสิไปแก่กันหนึ่งแก่หัวปั่นคันหนึ่งก็สิไปแก่เข่าไปสิ
โดย
ได้ประมาณจักร้อยนี่เอื้อย
อืม
เขาในละใน
คันว่าข่อยบ่ตกต่ำปีนี้ข้าวข่อยอยากเบาได้ มันเก่งจะได้ร้อยปลายเท่านั้นแหละปีนี้
อืม โดย
อืม
ปีแต่เก่าเฮา200บ่
200ปลาย
โอ้
อืม
200ปลายพู้นแหละ
คือว่าแล้วเขาเกี่ยวเขาเขาก็รู้เนาะว่าน้ำหนักเขามัน
ทำน้องรถข่อยนะ
มันน้ำหนักเขามันเบามัน
เป็นจั่งใด
น้องรถ
หยังเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
แม่น
มันเป็นดอกเหลาเนาะปีเนาะ
แม่น
ไปเฮาก็ให้ทั้งเอื้อยเพิ่นลงมัดข้าวต่อเนาะ
ไปอะ แม่น มาเข้าซะเด้อเด้อบ่รบกวนเด้อขอมกขอบใจหลายๆเอ้ย
เจ้า
แม่นเนาะ
โดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
โดย
สบายดีเอ้ยี
สบายด โดยโดย
โดยสบายดีเอ้ย
ถือว่า
สบายดี
มามื้อนี้ก็บ่เสียเที่ยวเนาะ
บ่
โดยโดย
บ่ผิดหวังอีกเนาะ
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาหาทางเอื้อยรัชมีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็ถือว่าบ่เสียเที่ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ร้องได้รำให้ฟังทั้งสามกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึมไปหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่า ลำคอของเอื้อยเพิ่นก็ยังดีคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นก็อยากเป็นหมอร้องหมอลำอยู่เนาะแต่ก็คือว่าแหละ ต้อง รอให้ลูกใหญ่ก่อนหรือว่าลูกของเอื้อยเพิ่นนี่ยังน้อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละอาชีพของเอื้อย ก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตอนนี้ก็ถือว่า ยังมัดข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่ทันแล้วเนาะแต่ว่าเกี่ยวนี่แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มัดข้าวก็คือคนขึ้นมาทางเอื้อยเพิ่นก็ ปั่นก็คือสิแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็คลายเครียดไปหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียงลำคอของเอื้อยยังม่วนไพเราะคือเก่าเนาะ จังใดก็สาวบัวก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะสู้ๆขอให้แล้วไวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดสาวบัวก็สิได้กลับก่อนฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี